พักการเฮ็ดอยากเฮ็ดกินไว้จัก 2-3 มื้อเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ พา FC มาเที่ยวนะคะ มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่เขายายเที่ยงกังหันลมเขื่อนลำตะคองคือเก่าเด้อจ้า คลิปมื้อนี้ก็เป็นคลิปต่อจากมื้อวานเนาะค่ะที่เฮาออกจากรีสอร์ทที่พักของเฮามา ตอนนี้เฮาก็เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าของเฮาขึ้นรถไว้แล้วนะคะ ก็เลยจอดแวะพักอยู่ลำตะคองอีกที่หนึ่งนะคะ สิขึ้นรถสองแถวนี่ไปเทิงเขายายเที่ยงจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ขับรถส่วนโตขึ้นไปเนาะจ้ะ ต้องมาจ้างรถเหมาเพิ่นอยู่นี่ คิดเป็นเที่ยวนะคะ ต่อคน คนละ 30 บาทนะคะ แต่ก็ต้องรอเต็มรถก่อนนะคะ เพิ่นจั่งสิขึ้นไป แต่ว่าถ้าเฮาเหมากะเที่ยวละ 150 นะคะ เหมาขึ้นไปได้เลย บ่ต้องรอคนเต็มเนาะจ้ะ อันนี้เฮากะทุ่มทุนสร้างกับการถ่ายทำคลิปของเฮาเนาะจ้ะ หญิงเฮากะเหมาไปเลยสิคะ <laughs> สี่คน 150 เหมาขึ้นเขาไปเลยจ้า บ่ไกลปานใดดอกจ้ะพี่น้อง นั่งบ่ฮอด 10 นาทีดอกจ้า เพราะว่าคนขับรถเพิ่นชำนาญทางเนาะจ้ะ เพิ่นขับรถเป็นอาชีพของเพิ่นอยู่แล้ว ทางขึ้นก็บ่ได้เป็นตาย้านเด้อหญิง ขึ้นไปชมบรรยากาศอยู่เทิงนะคะ สิสวยงามส่ำใดติดตามกันเลย ระหว่างที่ขึ้นไปนี่นะคะก็สิมีน้องอาสาสมัครที่เป็นไกด์นำเที่ยวเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิคอยแนะนำสถานที่ แนะนำแผนที่นะคะ ไปเที่ยวหม่องนั่นไปเที่ยวหม่องนี่ เฮายืนอยู่จุดใดเนาะจ้ะ น้องก็สิเป็นคนคอยแนะนำนะคะ
สูงเนิน 3อำเภอขามทะเลสอ 4อำเภอเมืองนครราชสีมา แล้วก็ 5อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ แต่ตอนนี้ทุกท่านอยู่จุดที่ 16 คือผายายเที่ยง เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านมาทางด้านในเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
น้องก็จะพาเฮาไปหม่องจุดชมวิวนะคะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้กับทุกคนเนาะค่ะ สำหรับคนที่แบบว่าเหมารถหรือว่านั่งรถสองแถวขึ้นมา ก็สิมีไกด์อาสาแบบว่าพาเฮาไปเบิ่งทางเทิงแบบนี้นะคะ ระหว่างทางนะคะน้องก็สิคอยแนะนำต้นไม้แบบนี้เป็นสมุนไพรบ่ มีสรรพคุณใช้ในอีหยังอีหยัง ก็สิได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากการท่องเที่ยวนะคะ น้องก็เป็นไกด์พาแนะนำเนาะค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่นยังบ่เคยไปนำเนาะค่ะ ต้นไม้แต่ละต้นนี่น้องก็สิชี้บอกให้เบิ่งให้สังเกตนะคะ บริการทุกระดับประทับใจนะคะ แล้วอีกอย่างก็อยากสิชื่นชมน้องนำเนาะค่ะ ขนาดน้องยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ยังอุตส่าห์แบบว่ามาเป็นอาสาสมัครเนาะค่ะ เฮาก็ต้องให้เป็นสินน้ำใจน้องแน่นิดหน่อยนะคะ น้องก็จะอาสาถ่ายรูปให้ ถือกล้องให้ ถ่ายวิดีโอให้เฮาเด้หญิงเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ปลูกป่าลอยฟ้าเนาะจ้ะ ก็สิเป็นจุดให้เฮาแบบว่าเอาเมล็ดพันธุ์นะคะ ไปยิงยางสติ๊กแล้วก็ปลูกลอยฟ้าไปเลยแบบนี้หั้นนะคะ ชุดละ 20 บาทจ้ะ แล้วแต่เฮาอยากเล่นหรือบ่อยากเล่นเนาะจ้ะ อันนี้ถ้าเฮาอยากปลูกป่า เฮาอยากได้ภาพสวยๆ ถ้ายิงหนังสติ๊กจั่งซี้ เฮาซื้อนะคะ 20 บาท แต่ว่าหนังสติ๊กก็ต้องคืนเพิ่นนะคะ ได้แค่เมล็ดพันธุ์เอามายิงเนาะจ้ะหญิง บรรยากาศสวยมาก อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ มาประมาณเวลา 10 โมง 11 โมงก็ยังบ่ถือว่าฮ้อนปานใดเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาออกจากรีสอร์ทเฮาก็สายๆแล้วนะคะ จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดสุดท้ายนะคะ พอเบิ่งแล้วแล้วเฮาก็สิขึ้นไปพู้นต่อ บัดทีนี้หญิงขึ้นไปกังหันลมนะคะ หม่องนี้ก็เสียเงินอีกแล้วจ้า มาเช่ารถกอล์ฟนะคะ ขับได้กี่ชั่วโมงนะชายเหวง ขับรถกอล์ฟอันนี้ไปนะจ๊ะ เพิ่นจะให้เฮาขับเองเนาะจ้ะ เอาบัตรประชาชนลงทะเบียนไว้กับเพิ่นนะคะ เช่าขับไปนะคะ ประมาณ 30 หรือ 45 นาทีนี่แหละจ้ะ บ่แน่ใจนะจ๊ะ ราคาเท่าไหร่นะชายเหวง
200
200 แต่ให้เราขับเองนั่งได้สี่ห้าคนประมาณนี้เนาะจ้ะ ก็ขับไปมันจั่งบ่เมื่อยเนาะหญิง แต่ว่าถ้าไผแบบว่าไม่อยากขับว่าราคามันแพงไปก็ไปเช่าจักรยานนะคะ หรือว่าเดินไปก็ได้นะหญิง ออกกำลังกายเดินไปถ่ายรูปถ่ายอะไรเนาะจ้ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาอยากมาวิ่งออกกำลังกาย เฮาก็ต้องมาช่วงตอนแลง แดดร่มลมตกเนาะจ้ะ แต่อันนี้เฮามาพวมเที่ยงจ้า <laughs> ขึ้นไปชมวิวนะคะ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเนาะค่ะ ได้มาแล้วก็ต้องไปให้มันทุกจุดนะคะพี่น้องคะ เสียเงินไม่ว่านะคะ ต้องได้ไปถ่ายรูปทุกหม่อง <laughs> ลมเย็นสบายจ้า เสร็จเรียบร้อยจากจุดนี้ก็คือสิพากันขับรถโค้งกลับเมือบ้านเฮาพุ้นล่ะจ้ะหญิง บัดทีนี้ก็สิมุ่งหน้าเข้าสู่ กทม. พุ้นล่ะค่ะ ขามาให้ชายเหวงขับนะคะ ขากลับก็ให้น้องนิกโชว์สกิลการขับเนาะจ้ะ เฮาสิเป็นผู้นั่งหญิงเอ้ย หญิงอุ๋ยนางละย้านหลาย แฟนนางขับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศขากลับเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง ขับรถกินลมชมวิวเอาบรรยากาศ ถือว่ามาพักผ่อนรีแลกซ์ พักผ่อนสมอง พักผ่อนร่างกายเนาะจ้ะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ เอาภาพสวยๆบรรยากาศมาฝากนะคะ ทริปการท่องเที่ยวของเฮาก็คือสิหมดส่ำนี้แหละหญิงเอ้ย ไปแล้วจ้า สวัสดีนะคะ